รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันหยุดหลายๆคนนั้นเลือกที่จะใช้สำหรับการอยู่กับครอบครัวและการอยู่กับครอบครัวที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวชาวพุทธนั่นก็คือการได้มีโอกาสไปทำบุญตามวัดต่างๆค่ะวันนี้เรามีวัดที่เราเดินทางไปมาแนะนำพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเช่นเคยค่ะ
เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพพระครูพิทักษ์วิหารการ เจ้าอาวาสวัดวังโพรงเข้เจ้าคณะตำบลเกาะแก้ว สำหรับวัดวังโพรงเข้นี้ก็ ตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเจ้าอาวาสรักษา วัดวาอารามมาหลายต่อหลายรูป จนถึง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อาตมาภาพก็ได้เข้าสู่ พุทธพิธีอุปสมบทแล้วก็เป็น รักษาการเจ้าอาวาสมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็สร้างวัดวาอารามมาตามลำดับ ทั้งโบสถ์ทั้งศาลา และปัจจุบันนี้ก็กำลังสร้าง พระวิหาร เนื่องจาก พระในอุโบสถมีเป็นจำนวนมากก็เลยต้องสร้างวิหารเพื่อ นำพระที่ในอุโบสถนี้ไปประดิษฐาน ไว้ในพระวิหาร ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างเพราะฉะนั้นก็ขอ เจริญพรเรียนเชิญญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างวิหาร ซึ่งทางวัดก็ได้มีการสร้างวัตถุมงคล แจกจ่ายมาเป็นลำดับ ทั้งเหรียญ ปัจจุบันขณะนี้ก็ได้ สร้างมีด หลายขนาดเพื่อให้ญาติโยมได้บูชา เพื่อนำปัจจัยมาสมทบทุนสร้างพระวิหาร และในวันนี้ก็เป็น วันทอดกฐินสามัคคีของวัดวังโพรงเข้ เพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญญาติโยม มา ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพสร้าง พระวิหารเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั้นการ ที่คนเรานั้น แต่ละชีวิตนั้นก็ปรารถนาความสุขความเจริญ นั้นเมื่อเราปรารถนาความสุขความเจริญให้เกิดกับขึ้นกับชีวิตของเรา เราก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดความสุขความเจริญ ก็คือการทำบุญกุศล คุณงามความดี เมื่อเราทำวันนี้ดี อนาคตเราก็ดีอันนั้นเราทุกชีวิตเนี่ยก็มีความปรารถนา ความสุขความเจริญของชีวิตทั้งนั้น ถ้าปรารถนาความสุขความเจริญให้กับชีวิต เราก็ต้องสร้างเหตุที่จะให้เกิดความสุขความเจริญก็คือบุญกุศลคุณงามความดีนั่นเอง เราทำวันนี้ดีก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า วันหน้าของเรานั้นก็จะดีแน่นอน สำหรับธรรมะใน ยุคปัจจุบันนี้ก็มีเหตุการณ์ ต่างๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองดังนั้นอาตมาก็อยากจะขอให้ ทุกฝ่ายใช้สติ เพราะสตินี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นเครื่องห้าม กั้นทุกอย่าง นั้นเมื่อเราทำอะไร อย่างมีสติ เราก็จะได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปอย่างถูกต้อง แม้แต่โบราณ ก็ได้สอนเราไว้ว่า <coughs> เวลา เกิดปัญหาอะไร ก็ให้นับหนึ่งให้ถึงสิบเพื่อรอจังหวะให้สติมาทำให้เกิดปัญญา นั้นสติเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญา เมื่อมีสติก็มีปัญญาเมื่อเรามีปัญญาแล้วเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหา ต่างๆให้เกิดความเรียบร้อยด้วยสติและปัญญา ก็ขอฝากธรรมะของพระพุทธองค์ให้ญาติโยมไว้คิด เพียงเท่านี้เจริญพร
ยังคงขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะติชมรายการหรือว่าพูดคุยกับรายการเข้าไปตามสื่อโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ก็ได้ค่ะและหากท่านผู้ชมอยากจะแนะนำให้เราเดินทางไปตามวัดใดหรือว่าวัดใดมีกิจกรรมใดที่น่าสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ